สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรับชมทางช่องอยู่นะครับ อ้าวยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้วันที่เจ็ดนะหวยลาวออกนะวันนี้ติดตามชมหวยลาว นะตอนเย็นๆนะปู่เยี่ยมจะให้คลิปอีกคลิปหนึ่งคลิปหวยลาวนะคลิปสุดท้ายแล้ว คลิปนี้มีชื่อว่าจับเอง เพราะว่า ปู่เยี่ยมเขียนเลขลงในตาราง สี่ตารางนะตารางละสี่ตัว ให้ เอฟ ซี จับเองนะจากเลขวิ่ง ปู่เยี่ยมมีเลขวิ่งให้นะเลขวิ่งสี่ตัวนะอยู่ในตารางกระจายกันอยู่ทั้งสี่ตาราง อ่ามีตารางหนึ่งมีทั้งหมดสี่ตัวเลยนะ ก็จับคู่กันเองโดยใช้การ slash นะฮะ slash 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 หรือใครจะเอาทั้งหมดตามแต่อ่ะชมเลยนะครับผม สวัสดีครับ ตามชมตามชม อ่าเรามาดูชุดจับเองนะ เอ๊ ตัวนั้นไม่เห็นเลย คำเตือนอยู่ไหนคำเตือนเอาคำเตือนมาก่อนนะ จะต้องฟังคำเตือนกันก่อนแล้วครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มารับชมนะ วันห้ากคนะออกสี่สองสองแปดเจ็ดหนึ่งนะ ตามมาดูเลขวิ่งของเรานะครับผมจับเลขวิ่งก่อน เลขวิ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะ สร้างเลขวิ่งขึ้นมานะเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งอ่าวิ่งเขียนใส่ตรงนี้นะ วิ่งประจำงวดนะมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีหนึ่ง อ่า เลขมันออกศูนย์แปดนะ มีตารางอยู่สี่ช่องนะหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องนะ แต่ละช่องเราจะจับเลขใส่กันโดยใช้เครื่องหมายตัวนี้นะ เครื่องหมาย slash หรือกากบาทนี่นี่นี่ slash สองครั้ง มันก็เป็นกากบาทนะ หาเลขศูนย์เรามาเครื่องหมายศูนย์นี่เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์ติดอยู่ตรงนี้ อ่าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งอ่ะเจ็ดติดอยู่ตรงนี้ติดทุกช่องนะแปด ช่องนี้ติดแต่หนึ่งนะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ช่องนี้ติดหมดเลยนะเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งให้ เอฟ ซี จับเองนะวิธีจับศูนย์สองเจ็ดสามหนึ่งห้า แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะฮะ อ่ะปรากฏว่า เลขมันออก เจ็ดแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้านะเลขล่าง นะครับเราก็มาสร้างตารางอีกทีนะ ใช้เลขวิ่งมาทางนี้นะวิ่ง สี่ห้าเจ็ดแปด นะจะมาเลขวิ่งถ้าเลขวิ่งมาก็มาแล้วฮะทำตารางขึ้นมา ตารางแรกแปดเก้าหนึ่งสองตารางสองสี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ดแปดตารางสามศูนย์หนึ่งสามสี่ ตารางสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์นะ เราดูเลขวิ่งในตารางนะ สี่ห้าเจ็ดแปดอ่าเจ็ดอยู่ตำแหน่งนี้ mark ไว้นะ mark ไว้พร้อม สี่อยู่ตำแหน่งนี้ mark ไว้พร้อม แปดอยู่ตำแหน่งนี้ mark ไว้พร้อมนะ ตำแหน่งนี้มีหมดเลยสี่ห้าเจ็ดแปดอ้าวได้ตัวเลขแล้วเราก็ slash ใส่กัน อ่า slash เสร็จเราก็จับเลขวิ่งของเรานี่แหละเป็นประธาน แปดมาสองก็แปดสองเอาแปดหนึ่งได้ไหม ได้ไหมจะเป็นอะไรไปแปดแปดสองแปดหนึ่งแต่แปดหนึ่งเนี่ยมันคู่มากับเก้าหนึ่งมากกว่านะ แปดสองอันนี้ก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์ หนึ่งสามสามหนึ่งไม่เอาเพราะไม่ชนเลขวิ่งนะ เราเอาสี่ศูนย์สี่หนึ่งได้นะเลขวิ่งมันอาจจะถลายมาทางนี้ได้อ่าทางนี้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์หกเราเอาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเพราะว่ามันชนเลขวิ่งเจ็ดนะฮะ อ่าฝั่งนี้ชนหมดเลยนะเอาสี่แปดกับห้าเจ็ดกลับไปกลับมานะ เหมือนงวดที่แล้วนะเห็นไหม งวดที่แล้วเจ็ดหนึ่งกับแปดศูนย์นะกลับไปกลับมา มันมากินแปดศูนย์ใช่นะงวดมันออกเจ็ดหนึ่งแล้วนี่มันมาอยู่ด้วยกันนะ อ่างวดนี้มันจะไปที่ไหนเสีย มันจะไปห้าเจ็ดสี่แปดหรือจะไปตำแหน่งอื่นนะ เราจับเลขวิ่งใส่ตัวอื่นนะนี่นี่เลขวิ่งนะให้มาแล้วเลขวิ่งนี่ นะวิ่งสี่ห้าเจ็ดแปดนะ เอาเลขวิ่งมา mark แล้วก็ไล่ไปเลยนะ ชุดนี้เรียกว่าชุดจับเองนะ ชุดจับเองเนี่ยหมายความว่าให้ เอฟ ซี มีส่วนร่วมในการจับตัวเลขนะครับเป็นหวยลาวพัฒนานะ เราจับมันก็มีโอกาสจะถูกนะแปดสองสี่ศูนย์ศูนย์สี่แปดสอง สี่หนึ่งนี่ได้นะแต่ว่าสี่สามไม่เอานะ อย่างแปดสองนี่ได้แต่แปดเก้าไม่เอาเอาแปดหนึ่งนี่ได้ ห้าเจ็ดสี่แปด เจ็ดเก้านะฮะ อ่างวดนี้ก็วิ่งสี่ ถ้าสี่มาคงไม่ไม่พ้นสี่ศูนย์กับสี่แปดแน่ๆนะฮะ ถ้าสี่มา สี่อยู่ในตำแหน่งที่น่าจะมานะ ถ้าแปดมาก็ แปดสี่แล้วฮะ แล้วก็แปดสองนะเห็นไหม อ่ะ แปดห้าได้ไม่ได้เหมือนกันครับผม เพราะว่ามันติดเลขวิ่งหมดตรงนี้แปดห้าแปดสี่ ห้าเจ็ดห้าแปดได้หมดนะเพราะมันติดเลขวิ่งหมดนะ เจ็ดเก้าได้นะเจ็ดศูนย์ได้ไหมได้ นะ สี่ศูนย์ได้ไหมได้สี่หนึ่งได้ไหมได้นะแต่สี่สามไม่เอา อ่ะอำลาพาจากเท่านี้นะครับหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วกับ